สวัสดีครับ วันนี้เฮียก็พามาปราสาทเมืองต่ำ บุรีรัมย์ ปราสาทนี้ก็แก่เก่าแก่เป็นปราสาทเก่าแก่ประมาณ สองพัน ปี ที่หินน่ะหินเก่าแต่ว่าตัวปราสาทเนี่ยกรมศิลป์ได้ทำขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่แต่ว่ากำแพงเนี่ยยังอยู่กำแพงยังอยู่แต่ว่าตัวปราสาทที่อยู่ด้านในเนี่ยล้มหมดแล้วแต่เขาเอาหินเก่าเนี่ย จากประวัติศาสตร์ตามรูปภาพรูปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็นั่นขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเราลองไปดูกัน เฮียก็เพิ่งมาเหมือนกัน จะตกไหมเนี่ยเขาห้ามขึ้นหรือเปล่า ไม่นะ เออ ขึ้นได้ เอออันนี้อะไร กำแพงแก้วซุ้มประตู กำแพงแก้ว กำแพงแก้วทำด้วยศิลาสูงประมาณ สองจุดเจ็ด ล้อมรอบโบราณสถาน สี่ด้าน อันนี้สระน้ำนะเนี่ย ที่เห็นเนี่ย สระน้ำ สระน้ำล้อมรอบเลย เนี่ยแสดงว่ามีองค์ พญานาคราชอยู่แน่นอน ด้านหลังนู่น ด้านหลังถนนนู่นน่ะ ข้างนอกข้างนอกปราสาทเนี่ยจะเป็นบึงใหญ่เลย อันนั้นมีพญานาคราชแน่นอน พวกไหนดราม่านี่ไม่ต้องไม่ต้องนั่นนะไม่เชื่อนะ แต่เฮียเชื่อ อันนี้ดู นี่ แล้วก็กำลังจะเข้าไป ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปนะเจ้าค่ะ เข้าไป ก็ศักดิ์สิทธิ์ดีศักดิ์สิทธิ์ ที่จริงเนี่ยเขาจะ อยากอยากจะมาสวดมนต์ตรงนี้นะ แต่ว่าเขาไม่ให้สวด เขาไม่ให้ทำพิธีเขาให้ทำพิธีด้านนอก นี่เห็นแสงนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่องค์พญานาคนะอันนี้แสงจาก จากไอ้นี่จาก เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจผิด เราก็ เนี่ย ตัวปราสาทก็เหมือนทั่วไป เหมือนพนมรุ้งเหมือนปราสาทหินทั่วไปที่สมัยนี้ สมัย ที่ขอมก็จะศักดิ์สิทธิ์ ตัวปราสาท ก็เป็น เหมือนทั่วไป เหมือนปราสาทสะดอกก๊อกธม ก็มี โผล่มาตรงนี้ก็จะเห็น เออสระน้ำนี่ นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวต้องตักน้ำ ไม่รู้จะตกลงไปเปล่า ลองดู สระน้ำล้อมรอบ เอ๊ะเขาให้ตักน้ำตรงไหนไม่ได้ถามเขามา เห็นบอกด้านขวา อันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่องค์พญานาคราช โอ้ย อันนี้เขาลงมา ถ่ายวิดีโอ ตัวปราสาท ถ่ายวิดีโอทั้งถ่ายวิดีโอทั้งถ่ายรูปมันก็ไม่ไหวนะ ถ่ายวิดีโอก่อนเดี๋ยวค่อย โหมันก็ใช้เวลานานถ้าถ่ายวิดีโอไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย อันนี้น้ำที่พวกกษัตริย์เขาจะตักใช้ น้ำศักดิ์สิทธิ์ สมัยก่อน ทำทำที่พราหมณ์เอาไปทำพิธี ในวิหาร ถวายพระศิวะพระแม่อุมา ของปราสาท สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ ก็ยังมีองค์พญานาคราชและเฝ้าดูแลอยู่ สถานที่อย่างนี้นี่ค่ะ สมัยขอม พญานาค เอ๊ะเราจะตักน้ำตรงนี้หรือเปล่า น้ำตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะหรือบ่อตรงไหน ให้ดู ให้ขึ้นไปเปล่า น่าจะให้ขึ้นนะ เอาวางไว้นี่ก่อน เห็นก็บอกบ่อน้ำนี่ ไม่แห้ง ใช่ไหม โอ้โห เสียดายนะถ่ายวิดีโอแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูป แต่ นี่ก็คงเป็น อะไรของเขาเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาอ่านเอา ใน YouTube ทั่วไปเขาก็มี อันนี้พวกนี้ก็จะเป็นกำแพงแก้ว อันนั้นชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นสองธรรมดา กำแพงเหมือนสวรรค์น่ะ เออกว่าจะเข้าไปถึงข้างในได้เนี่ย ก็ต้องมีกำพงกำแพง สาธุ เออ รู้สึกไหมรู้สึกว่า มีคนตามหรือเปล่า นี่คิดไปเองวะเนี่ย แล้วเฮียจะลงได้ไหมเนี่ย เออ เราดูดิ อุ้ย ไอ้นี่แม่กล้องมันก็ ต้องถือไงตกก็ไม่ได้ไง ใช่ไหม ลำพังตัวเองยังไม่รอดแล้วเนี่ย ให้ดูรอบๆ กำแพงแก้ว ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ วางวางวาง เอานั่นมาตัก เอาอะไรอะ นี่อะไรเนี่ยปราสาท ปราสาทแถวหลังองค์ทิศเหนือนี่เออนี่ปราสาท องค์ทิศเหนือนี่นี่พวกนี้ปราสาททั้งนั้นเลย ตัวปราสาท เออ ก่อสร้างด้วยอิฐ เดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับทับหลัง เอ่อสลักภาพพระกฤษณะ ยกภูเขา โควัฒนะ เพื่อปกป้องคนเลี้ยงวัวและฝูงวัวให้พ้นจาก อ๋อพ้นจากพายุ อ๋อสาธุ ขอกราบ อันนี้ก็เป็นปราสาทเหมือนกัน บัวยอดปราสาท ส่วนบนของปราสาทเรียกว่าบัวยอดสลักจากหินทรายเป็นรูปดอกบัว ประทับบนยอดสุดของปราสาทแต่ละหลังใช่เปล่า อันนี้เหรอ หรืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน พอเดินพอดีพอดีไม่ใช่มัคคุเทศก์ไงไม่รู้ไง เพิ่งมาเหมือนกัน เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เออ เสียดายนะปกติจะถ่ายรูปนะนี่มันอัดวิดีโอ ก็ ก็ดูให้ดูปราสาท ให้ดูความงาม อันนี้ก็ เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยว เฮียไปอ่านดูสิ เนี่ยพวกนี้ก็ ปราสาทนี้ไม่ค่อยมีใครมาหรอก เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างใน อันนี้อะไร ถ่ายรูปคงสวยอ่ะ ให้พวกแบบ พวกผู้หญิงแต่งตัวแบบ นางรำอ่ะ มาลำแล้วก็ถ่ายรูปแต่งตัวแบบแหมเป็น อะไรมีนั่นน่ะมาถ่ายรูปกัน บรรณาลัย บรรณาลัยสองหลัง สร้างด้วยอิฐ อยู่บริเวณด้านหน้าของกลุ่ม กลุ่มปราสาทอิฐ ข้างละหนึ่งหลังลักษณะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีมุก เฉพาะ หน้าผนังผนัง หลังคาพังลงทั้งหมดใช่ที่เขาบอก เหลือเพียงกรอบประตูและทับหลังซึ่งทำด้วยหินทรายเท่านั้นเชื่อกันว่าเป็นสถานที่เก็บรักษาคัมภีร์ตำราทางศาสนา และอาจเป็นประดิษฐานรูปที่เคารพอ่าใช่นี่เหมือนห้องสมุดเขาน่ะ เออเขาจะเป็นลักษณะงี้นะปราสาทขอมอ่ะ จะจะไว้เก็บ เก็บคัมภีร์ ห้องสมุด พวกเนี้ย คัมภีร์ห้องเก็บคัมภีร์ ห้องเก็บคัมภีร์ อันนี้เป็นกำแพงแก้วชั้นที่สอง อันนี้ตัวปราสาท ตัวปราสาทตัวปราสาทนี่ห้องเนี่ยห้องเก็บคัมภีร์ ก็เป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยเหมือนที่สต็อกก๊อกทมเลยอ่ะ เออแต่ที่สต็อกก๊อกทมนะให้หวยแม่นนะที่นี่ไม่รู้จะแม่นป่ะ เออ ที่นี่ ที่นี่ไม่รู้แม่นป่ะ อาจจะไม่แม่นก็ได้เพราะเฮียทำพิธีไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเฉียบอ่ะไม่ค่อยเนียบอ่ะ ลืมธูปลืมนู่นลืมนี่ลืมธูปเอามาแค่เก้าดอกเองจริงมันต้องใช้สิบหกไง ใช่ไหม เฮียก็ทำแบบ ผลไม้ก็น้อย น้ำแดงก็ เออมันไม่มันไม่ครบพิธีมันไม่ครบ ก็ไม่รู้ตัวเลขที่เราได้นะ มันจะ มันจะนั่นหรือเปล่าใช่ไหม เออใช่เขาบอกห้ามปีนป่าย แต่เมื่อกี้ปีนไปแล้ว เออทำไงวะเนี่ย เออนี่ไงตัวปราสาท อันนู้นสวยนะ เนี่ย ทับหลัง นี่ทับหลัง ทับหลังสวยมากเลย เออ อะไรเนี่ย เออเดี๋ยวเฮียจะขึ้นไปสิ เขาบอกห้ามปีนป่าย เฮียไม่ได้ปีนป่ายเฮียขึ้นเฮียขึ้นปกติ อ๋ออันนี้ก็จะเป็น ศิวลึง ที่ประดิษฐานของศิวลึง และจริงๆจะต้องมีโยนีโยนีตรงนั้นไงเนี่ย จะปล่อยเนี่ยศิวลึงเนี่ยแล้วโยนีเนี่ยเนี่ยรูรูโยนี นี่นี่นี่พูดเองนะไม่ได้ถามเขานะเนี่ยแต่ปราสาททุกปราสาทของขอมมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะเป็นลักษณะแบบเนี่ย มีศิวลึงแล้วก็จะต้องมีโยนี เดี๋ยวไปพาไปดูโยนีแล้วเราจะไปขอพรกันตรง โยนี ของพระแม่อุมา อยู่ตรงไหนว่าโยนี รูอะไร หาไม่เจอรูโยนี ไม่เหมือนสนอกออกทมเราจะเห็น รูโยนี หรือว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวต้องดู อันนี้ไม่เห็น อันนี้อาจจะเป็นรอยแตก เออ อาจจะเป็นรอยแตกธรรมดาก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็ คำคำเอาอะ นี่ก็ปราสาทปราสาทปราสาทหลักต้องอยู่ข้างในสุด ปราสาท ตัวปราสาทประธาน นี่ นี่ อันนี้น่าจะเป็นปราสาทองค์ประธาน ขออนุญาตเข้าไปดูนะเจ้าค่ะ นี่มันเป็นรูโยนีเปล่าวะ ศิวลึง โอมนมศิวายะนมหะโอมนมศิวายะนมหะโอมนมศิวายะนมหะโอมมาตาเจตากีโอมมาตาเจตากี อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่รูโยนีนี่หว่า รูอะไรก็ไม่รู้ ไม่เหมือนที่ ขออนุญาตขึ้น เป็นลักษณะเดียวกัน อึ๊บ เสียดายนะ เป็นลักษณะเดียวกัน เออไม่มีรูโยนีเว้ย เราจะส่วนใหญ่จะมาขอพรตรง งั้นก็ ขอพรตรงศิวลึงก็ได้ รูโยนีไม่มี ไม่เหมือนที่สะดอกธมสะดอกธมนี่มี มีรู ช่องโยนี เราจะมาทำไมตรงนี้วะเนี่ยกู เออ ให้ดู เสียวตกลงไปมากเลย เออทำไงดีวะแข้งขาจะหักวะเนี่ย นี่อะไร ปราสาทองค์ประธาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็เหมือนกันมีศิวลึง โอมนมศิวายะนมหะโอมนมศิวายะนมหะโอมนมศิวายะนมหะ สัตว์มา มีทั้งสาม ก็ขอให้ทุกท่านที่ ติดตามชมก็ให้รับสิ่งที่เป็นมงคล อายุประมาณ สองพัน ปีเนี่ย ก็ต้อง พิเศษนิดหนึ่ง ใครสวดอะไร วัดแถวนี้ กล่าว จะขึ้นไปดู เออ อืม ลักษณะเป็นในขณะเนี้ย ลักษณะนี่ทางเข้านี่จะเป็น เนี่ยจะรู้แค่เนี้ยว่า จะเป็นพวกทางเดิน ชั้นที่สอง แล้วนี่จะเป็นห้องคัมภีร์ห้องเก็บคัมภีร์ นั่นก็ห้องเก็บคัมภีร์มีสองด้าน แล้วก็จะเป็นตัวปราสาท ที่กษัตริย์สมัยโบราณขอมเนี่ย อาจจะเป็นเจ้าชายชัยวรมันต่างๆ ทั้งหลาย ได้ ทำพิธี เอ๊ะเขาบอกว่าบ่อน้ำอยู่ตรงด้านขวานี่
อุ้มกำลังเดินทางมาถึงปั๊มเท่งแล้ว
ไม่เห็น
สมุทรสาครถึง
ตรงนี้นี่ห้าม
ไม่ให้เข้า
ปีนป่ายนะ
อุ้มไป
อันนี้ก็
อุ้ยเที่ยวเจ็ดวัน
ตรงนี้
ไปทางเหนือหนึ่ง
ที่
แต่เขาออกให้หมดนะอบตเขา
ก็ขออนุญาต ขึ้นไปให้ ไม่ขึ้นดีกว่า ไม่ไม่ต้องขึ้นดีกว่า ให้
พันหนึ่ง
แค่นี้ก็รู้ละ ถ่ายตรงนี้ก็ขออนุญาต ก็ขึ้นไปเนี่ย ที่กษัตริย์เนี่ยต้องทำพิธีนั่งตรงนี้ละมั้ง เดาเอาว่า กษัตริย์จะต้องนั่งตรงเนี้ย ตรงที่อยู่บนสุด แล้วก็ทำพิธี เดาเดานี่เดาล้วนๆเลย เพราะไม่ได้เกิดสมัยนั้นไง เกิดสมัยนี้ไงใช่ไหม เดาเดา เดานั่นแหละ นี่ก็สวย เป็นอะไรที่ เป็นมงคล นี่ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ดูด้านหลังสิ ก็มี ให้ขึ้น ก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าค่ะ ไม่ได้ ลบหลู่ แต่ก็จะมา ถ่ายทำ ถ่ายรูปไว้ เก็บไว้เป็นที่ระลึก เดี๋ยวก็ต้องขับรถไปกลับกรุงเทพละ ไกล ก็ให้รู้ไว้เป็นอย่างนี้
คือสมัยก่อนคือมันคืออะไรที่เอามาจริงๆนะ
นี่
ใช่สกัดออกมาจริงๆเลย
ใช่ แต่สมัยนี้คือใคร
สุดจากตรงนี้มันเอียงมาตรงนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็น่าจะกระแทกกับอันนี้
อืมใช่ใช่ ตรงเนี้ยสององค์เนี้ยได้รับความเสียหายนะ
อืม อ๋อ ท่านขึ้นมาตรงนี้ดิ นี่เป็นบันได แสดงว่ากษัตริย์เนี่ยต้องขึ้นมาข้างหลังนี้ แบบเคยเห็นเปาบุญจิ้นป่ะ ที่แบบ นั่งบนบัลลังก์อ่ะ ขึ้นมา เออ พวกเนี้ย จะเป็นลักษณะเนี้ย คิดว่าอย่างนั้นนะ มาทำพิธีตรงเนี้ย แต่ศิวลึงหายไป ศิวลึงทุกที่หายไปหมด ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ ไม่เข้าใจ ศิวลึงทุกที่จะหายไป เหลือแต่โยนีเพราะเอาไปไม่ได้ไง เพราะโยนีติดอยู่กำแพง เอาไปไม่ได้ เออ เอาให้เห็นถึง ความสวยงาม อืม ไหนเขาบอกมีบ่อน้ำไม่มี ที่จะไปตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ เออ ไม่รู้ล่ะ เดี๋ยวไปตักมาแล้วกัน ก็ไม่ต้องตักละมั้ง น้ำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาละแค่นี้ ประวัติศาสตร์ จะถ่ายรูปแล้ว
ไม่ได้ไม่เข้าก็งงอยู่
นี่ไม่ได้ไลฟ์สดนะ นี่ เดี๋ยวไปลง YouTube ติดตามกันได้ ก็ ให้ชมกันอีกที อันนี้เป็นคลิปที่สอง ของปราสาทหินเมืองต่ำ ปราสาทเมืองต่ำ จังหวัดบุรีรัมย์ ขออนุญาตขึ้นนะเจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ให้ดูโดยรอบ เนี่ยทางเข้าขึ้นมา นี่หอคัมภีร์ หอคัมภีร์ กำแพงแก้วชั้นที่สอง ข้างนอกก็จะเป็น สระมีน้ำล้อมรอบ อืม นี่ก็จะเป็น ห้องทำพิธี พิธีกรรมเขามีหนึ่งสองสาม นิดหนึ่ง ก็คงเป็นทะ แล้ว คงเป็นพิธีกรรมทางศาสนาของขอมอ่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ ข้างหลังอ่ะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่กษัตริย์ใช้ เนี่ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่นู้น เดี๋ยวออกไปก็จะเห็น ที่กษัตริย์ใช้ในการทำพิธี เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อน เอออยากถ่ายรูปตรงนี้สวย หยุดวิดีโอไว้ได้ไหม หยุดวิดีโอไว้ก่อน อันนี้ก็จะ เป็นด้านทิศ ทิศตะวัน ตะวันออก เนี่ย อันนี้ทิศทิศเหนือนะ สมมุติ ด้านเหนือ พาเดินอ้อม มาดูบ่อน้ำ เขาบอกเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ตักน้ำไปอะไรเงี้ย แต่เฮียไม่กล้าตักว่ะ ที่นี่ก็เงียบดิ นี่ ทุก ปราสาทขอมนี่ทุกสี่ทิศก็จะมีอย่างเงี้ยลักษณะเดียวกัน นี่กำแพงชั้นที่สอง กำแพงชั้นที่หนึ่งเข้ามา จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เหมือนกันทุกที่เลย เหมือนกับทุกที่คล้ายๆกัน ให้ชม ห้ามนั่ง please don't sit ดอกบัวเออน้ำมันนี้น่าตักมันเหมือน ไอ้น้ำนู้นเหมือนน้ำนิ่งไม่น่าตัก นี่อุตส่าห์เอาขวดมาตักนะเนี่ย แต่ไม่กล้าตัก ไม่ใช่กลัวหล่นหรอกแบบอืม มัน มันก็เหมือนน้ำธรรมดา ใช่ไหม แต่ เพื่อนเขาปล่อยน้ำประปามาธรรมดาไม่ใช่น้ำแบบศักดิ์สิทธิ์ที่ผุดออกมาจาก ใต้ดินเป็นน้ำขององค์พญานาคอะไม่ใช่ ไม่รู้คนเขาหลอกเฮียหรือเปล่าให้เฮียมามาเอา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์เฮียก็เลยมาเนี่ย เนี่ยเป็น ลักษณะนี้ เดี๋ยวต้องไปเอาไอ้ นั่นก่อน โอ้ย รู้สึกตัวเองเหมือนโหราธิบดียังไงก็ไม่รู้ เออ ทำไมต้อง ต้องขึ้น ทำไมเราไม่ โอ้ย เดี๋ยวต้องไปพนมรุ้งอีก ตรงนี้ก็ยากขึ้นก็ยากลงก็ยาก ดันขึ้นข้างหลัง เออ เดี๋ยวนะ ขอกราบลาเจ้าค่ะ ไปละ อืม นี่เป็นด้านหลัง ขึ้น โอ้โห จะตกไปวะเนี่ย ไอ้ตรงนี้ดูบันไดดิไม่ได้ขึ้นไงเนี่ย เออ แข้งขาก็ไม่ค่อยดี โอ้ย อืม เป็นลักษณะนี้ มันมันต้องมีสคริปต์อะที่แบบหล่นอะมันต้องมีแน่นอน ไหนบ่อน้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่แบบว่า ให้ชม ปราสาทเมืองต่ำ วัฒนธรรมขอม กลับแล้ว ขอ ขอยืนไว้อะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โอเค ที่นี่นะ ความรู้สึกยังไม่รู้แรงเปล่าแต่ที่สนอกก๊อกทม แรงนะ เดี๋ยวไปพนมรุ้งต่อ ด้านนอกจะเป็นลักษณะนี้ ให้ดู เข้าไป เออถ่ายรูปจุดจุดนี้หน่อยก็ดี ไปต่อไม่ได้ วิดีโอมันนั่นเลยเนี่ย จะเป็นบ่อน้ำ ที่ใช้ ตักน้ำ เอ๊ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ที่เขาบอกว่าน้ำไม่แห้ง ไม่ใช่อันนี้นะ โดยรอบจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวไปพนมรุ้งต่อแป๊บเดียว เออ นี่จะเป็นบ่อน้ำ ที่เขาใช้ทำพิธี ห้ามนั่ง ห้ามลงสระ บ่อน้ำล้อมรอบเป็นรูปตัวแอล โอ้ลงไม่ได้หรอกมั้งเนี่ย น้ำ ทางเข้ามา